ตอนทศกัณฐ์ถอดดวงใจ
บัดนี้โอรสองคตอายุสิบพรรษาได้เลิกที่ต้องทำพิธีสรงน้ำที่ริมแม่น้ำแล้วเพียค่ะ
งั้นเจ้าจงเป่าประกาศออกไปให้ทราบทั่วกันและให้สุครีพไปเชิญพระอาจารย์ของข้ามาร่วมพิธีด้วย
และเมื่อข่าวรู้ไปถึงหูของทศกัณฐ์
อะไรนะเจ้าพาลีจะทำพิธีสรงน้ำให้ลูกของมันเหรอ
พะยะค่ะ
ถึงเวลาที่ต้องชำระแค้นแล้ว
ณนครขีดขิน
รอเวลาลูกมันลงน้ำแล้วก็ฆ่ามันซะเลย
เย้ได้เวลาลงน้ำแล้ว ยายปูยักษ์จะเอ๋ย
ตายซะเถอะไอ้ลูกลิง
โอ้ย
อี
อุ้ย
อีเนี่ย
ฮะ ไอ้ปูยักษ์แกบังอาจทำร้ายลูกข้าเหรอฮะ
เอานี่เฮ้ย เฮ้ยจ้างกันตีไม่ถูกเว้ย
นี่ นี่ทำไมไม่ถูกหรอนะนี่อย่าหนีสินี่นะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นสน่วมเลย
อ่า แกเจ้าทศกัณฐ์
โอ้ ย
คิดจะทำร้ายลูกข้ากับนางมณโฑอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
อภัยให้ไม่ได้ซะละ
งั้นเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งต่อสู้กันกำลังของทศกัณฐ์ก็เริ่มถอยลงและไปเพิ่มให้พาลีครึ่งหนึ่งตามพรที่พระอิศวรให้ไว้กับพาลี และในที่สุด
เฮ้ย จะไปไหนฮะ ลูกพ่อ
จ๋า
ลากมันให้สนุกไปเลยลูกเอาเลย
เอา
ลากมันไป
จับปูดำขยำปูนาจับปูยักษ์ลากไปลากมาเย้
เออ ไป
แข็งแรงจริงๆเลยพระเจ้าข้าพระราชโอรส
เจ้ย อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
ทศกัณฐ์ทั้งแค้นทั้งอับอายจนแทบจะกระอักเลือดตาย
เอาละสนุกพอแล้ว
พระเจ้า
มาทำพิธีสรงน้ำกันก่อนเถอะเดี๋ยวจะเสียฤกษ์ซะหมด
พระเจ้า พะยะค่ะ
เออแล้วเจ้าทศกัณฐ์จะทำกับมันประการใดต่อดีท่านพี่
วันนี้เป็นวันมงคลของลูกข้าข้าจะปล่อยมันเอาบุญอีกสักครั้งหนึ่งไปซะอย่าให้ข้าเห็นหน้าเจ้าอีกมิฉะนั้นข้าจะไม่เว้นชีวิตของเจ้าแน่นอน
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าลิงพาลี
ณกรุงลงกา
ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นสู้เทพอรชุนก็ไม่ได้และยังมาพ่ายแพ้พาลีถึงสองครั้งสองครามีฤทธิ์เดชเพียงแค่นี้จะสู้ใครได้ไปปรึกษาพระอาจารย์ดีกว่า พระอาจารย์
อ่อนระหยโรยแรงมาเชียว แล้วมีอะไรจะให้ข้าช่วยอ่ะ
คือ ข้าไม่อยากตายข้าอยากจะเป็นอมตะ
ยี่ เป็นอมตะเหรอข้าทำไม่ได้หรอก แต่ถ้าหากว่าเจ้าทำพิธีถอดหัวใจออกมาเก็บรักษาไว้นอกกายเจ้าละก็เวลาที่เจ้าโดนฆ่าฟันก็จะไม่ตายเว้นซะแต่ว่าจะมีใครมาทำลายดวงใจของเจ้า
อ๋อจริงเหรอพระอาจารย์
อืม
งั้นได้โปรดทำพิธีถอดดวงใจให้ข้าด้วยเถอะ
อ่ะได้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 
ทศกัณฐ์ทำพิธีนุ่งขาวห่มขาวร่ายบทสวดตามฤาษีโคบุตรทั้งวันทั้งคืนจนเวลาล่วงเลยถึงเก้าเดือนเก้าวันเก้าคืน
ฮึ อ่ะอ๋อยา
พระฤาษีโคบุตรได้เก็บรักษากล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไว้ในกุฏิเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังได้มอบคัมภีร์มหาเวทมหายุทธและค้างคาวเวตาลให้เป็นสมุนคู่ใจหลังจากนั้นทศกัณฐ์ฝึกคัมภีร์มหาเวทมหายุทธจนแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยไปหลายปี
อืม ยา
จอมอสูรสำแดงอิทธิฤทธิ์จนฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือนไปทั่วปฐพี
ถึงคราวที่ข้าจะประกาศศักดาแล้ว
ในระหว่างที่ทศกัณฐ์ฝึกวิชาอยู่เป็นเวลาสิบปีนางมนโทก็ให้กำเนิดรณพักษ์
บัดนี้ข้าได้สำเร็จวิชามหาเวทมหายุทธละใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวเกรงทั้งสิ้น
น้องยินดีกับท่านพี่ด้วยจริงๆ
ขอบใจน้องรัก เอาละได้เวลาลองวิชาใหม่สักที
ท่านพ่อต้องชนะไปทั่วทั้งสามภพแน่นอนลูกมั่นใจ
แน่นอนลูกพ่อ
ขณะนั้นเองเหล่าจอมอสูรจตุรทิศได้มาพบปะสังสรรค์กันที่เขาทุรโยธ
ว่ายังไงเจ้าจอมอสูรจตุรทิศ
หาทศกัณฐ์
วันนี้ข้าจะทำให้พวกเจ้าพ่ายแพ้และตกสยบต่อแทบเท้าของข้า
แน่ใจเหรอคิดผิดคิดใหม่ได้นะ
มือขลกหน้า
เฮ้ยลุมมันเลย
โอ้ยต้องใช้จังหวะเผลอแบบนี้
โอ้ยหน่อยเล่นไฟข้างหลังแล้วจากศูนย์ประจิน
ไอ้นี่มันอะไรกันอาวุธข้ามันไม่ตายแล้วเนี่ย
อ้าวเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกถึงทีข้าบ้างวิชาคัมภีร์มหาเวทมหายุทธของข้าไง